บทที่ยี่สิบเจ็ด วิปัสสนาบริสุทธิ์ อันคำว่ากำหนด ในความหมายของวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้แก่การกำหนดรู้ หรือรู้ว่ากำหนดรู้ กำหนด หมายถึง รู้เฉพาะ รู้เป็นขณะขณะ มีอาณาบริเวณครอบคลุมเฉพาะสภาวะนั้นๆ ในวาระนั้นๆที่กำลังปรากฏ หรือมีเป้าหมายในการระลึกรู้ แล้วก็เป็นการเข้าไปรู้ชัดแบบรู้ชัดตรงๆ โดยไม่เกี่ยวกับคำพูด ชื่อเรียก ความหมาย และรูปพรรณสันฐาน แต่เป็นการรู้คุณลักษณะ คุณสมบัติ หรือลักษณะเฉพาะของสภาวะนั้นๆ ทางธรรมเรียกว่า วิเศษลักษณะ คือลักษณะเฉพาะตัวของสภาวะธรรมหนึ่งหนึ่ง ระลึกรู้ หรือรู้ เป็นสภาวะปรมัตถ์อยู่แล้วโดยสภาวะ ดังนั้น การกำหนดรู้ ระลึกรู้ หรือรู้ ก็ต้องเข้าไปรู้สภาวะปรมัตถ์เหมือนกัน จึงจะเรียกว่าเป็นวิปัสสนาแท้ๆ หรือวิปัสสนาบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ถึงจะใช้คำว่า กำหนดรู้ในวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคำพูด การบริกรรมท่องบน การพูดในใจ การตั้งชื่อเรียก การตีค่า หรือให้ความหมาย แต่เป็นการรับรู้ รับทราบ สัมผัสโดยตรง สื่อสารกันโดยตรงต่อสภาวะธรรมนั้นๆ หรือจูนคลื่นเข้าไปรับรู้โดยตรง กับอาการและความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นๆ อย่างนี้แหละ ที่เรียกว่าปชานาติ คือการรู้ชัด แล้วก็รู้ได้ชัดเจนจริงๆ เช่น แข็ง ก็รู้สึกว่าแข็ง แล้วก็รู้ได้ทันทีว่า รู้สึกว่าแข็ง เข้าไปรู้ชัดว่า รู้สึกว่าแข็ง แค่นี้ก็จบเลย และจบแล้วในสภาวะนั้นๆ โดยที่ไม่ต้องพูด บริกรรม หรือบ่นพึมพำในใจ หรือออกเสียงว่า แข็งหนอ จะพูดหรือไม่พูด จะตั้งชื่อเรียก หรือไม่ตั้งชื่อเรียก อันนี้ไม่ใช่สาระของวิปัสสนา สาระของวิปัสสนาก็คือการรู้สภาวะ เพราะมีสภาวะให้รู้ แรกเริ่มเดิมทีหรือแต่ไหนแต่ไร สภาวะธรรมทั้งหลายเขาก็ไม่ได้มีชื่อเรียก ไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามแต่อย่างใด ไม่ได้มีหมวดหมู่ด้วยว่า อยู่ในสติปัฏฐานข้อไหน อยู่ในพระสูตรใด หรือ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่ หน้าอะไร บรรทัดไหนเป็นต้น บางท่าน อาจจะบอกว่าต้องยึดพระไตรปิฎก ต้องปฏิบัติตามหลักที่แสดงไว้ในพระไตรปิฎก อันนั้นก็ดี แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ก็น่าที่จะได้ปฏิบัติตามสภาวะธรรม ที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงในขณะนั้น เดี๋ยวนั้นๆด้วย ปฏิบัติตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในขณะหนึ่งหนึ่ง หลักการก็ส่วนหนึ่ง ปฏิบัติก็ส่วนหนึ่ง หลักการเป็นโครงสร้างระเบียบแบบแผน ส่วนปฏิบัติจะมาจัดให้เป็นระเบียบแบบแผนเป็นลำดับตามโครงสร้างหาได้ไหม เช่น หลักการในสติปัฏฐานสี่ แสดงลำดับไว้ได้แก่ กาย เวทนา จิต ธรรม เป็นต้น เวลาปฏิบัติ ก็ใช่ว่าเราต้องรู้กายก่อน ต่อด้วยเวทนา ตามด้วยจิต และสุดท้ายด้วยธรรม แล้วบอกว่า ตัวเองได้ปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าปฏิบัติธรรมแบบนี้ ไม่มีสิทธิ์บรรลุธรรมได้หรอก เพราะเป็นการล็อกสเปคในการปฏิบัติ เราจะไปจัดลำดับให้สภาวธรรมไม่ได้ จะไปจัดระเบียบแบบแผน โปรแกรมการปรากฏเกิดขึ้นของสภาวธรรมไม่ได้ เพราะถ้าทำได้ ก็เป็นได้แค่อัตตาภาวนา อัตตาภาวนานี้ นักปฏิบัติจะชอบกันนัก อาจจะปฏิบัติธรรมได้สมดังใจ สมดังปรารถนา แต่ บรรลุธรรมไม่ได้ ทีนี้ ความต่างระหว่างผู้ปฏิบัติวิปัสสนา กับคนทั่วไป อยู่ที่ตรงไหน ความต่างที่ชัดเจนก็คือ ภายนอกกับภายใน หรือในตัวกับนอกตัว คนทั่วไป ก็จะออกไปรับรู้ภายนอก อยู่กับสิ่งภายนอก เข้าใจสรรพสิ่งภายนอก จนถึงอาจเข้าใจทุกสรรพสิ่งทั่วจักรวาลได้ แต่ จะไม่เข้าใจตัวเอง และก็เป็นความจริงว่า มนุษย์เราในปัจจุบัน รู้สิ่งรอบตัวมากขึ้น ศึกษาค้นคว้าและก็เข้าใจสิ่งภายนอกมากขึ้น แต่ กลับเข้าใจตัวเองน้อยลง เมื่อศึกษาค้นคว้าภายนอก หรือไปรู้ภายนอก มันก็ต้องมีตัวออกไปรู้ มีตัวมีตนประกอบในการรับรู้ ก็เลยกลายเป็นว่า รู้อะไร ก็ว่าเรารู้ เห็นอะไร ก็ว่าเราเห็น เข้าใจอะไร ก็ว่าเราเข้าใจเป็นต้น หรือเมื่อมีอะไรอะไรปรากฏ ก็จะมีเราเข้าไปปรากฏในสิ่งที่กำลังปรากฏทุกครั้งไป แล้วอย่างนี้ จะถอนความสำคัญมั่นหมายในความเป็นสัตว์ บุคคล เรา เขา ได้อย่างไร จะถอนความยึดมั่น ในตัวกูของกู ได้อย่างไร มีแต่จะเพิ่ม ให้ยึดมั่นถือมั่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และนี่แหละ ที่เรียกว่า สีลัมพตปรามาส มิน่าเล่า จึงไม่พ้นไปจาก สักกายทิฏฐิ และ วิจิกิจฉา ยี่ห้อคุณโมหะ รับประกันคุณภาพอีกแล้วครับท่าน